ไป ไปแล้วครับอย่ามากงอย่ามาไก่อย่ามาทงอย่ามาทัดอย่ามาทะลึ่งเบเบอย่ามาทะลึ่งเบโอ้โหโอ้โหหัวฟูน้ำโด่งหัวฟูน้ำโด่งครับหัวฟูน้ำโด่งครับหัวฟูน้ำโด่งหัวฟูโนหนึ่งหัวฟูโนหนึ่งแห่งวงการโอ๊ย โอ๊ย เหี้ยหัวฟูโนหนึ่งว้าวโอ๊ยไอ้ยา มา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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไอ้เชี่ยเอ้ยโอ้โอ้ไม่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 ใจเย็นไอ้ฟูฟูมึงทำได้มึงทำได้ไอ้ฟูมึงทำได้มึงใจเย็นๆเออสวยสวย สวยพุ่งพุ่งโอ้ไอเอสไฮไอเอสไฮโดนเล่นแล้วเอสไฮโดนเล่นไปแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยไอ้กล้วย ไอ้กล้วยไม่เอาเพื่อนกัน ไป ตื้อตื้อตื้อยาเส้นยาได้ปะโอ้ยโหลดไม่ขึ้น โอเคครับโอเค เฮ้ยครับโอ้ยไอ้อ้นมันช่ำว่ะไอ้อ้นมันช่ำว่ะไอ้อ้น ไอ้อ้นไม่เป็นไรนะ ไอ้เหี้ยไอ้อ้นมันช่ำว่ะโอ้ยไอ้คอนมันช่ำว่ะ ไอ้คอนมันช่ำ ไปแล้วครับไปแล้วครับฟูไปแล้วครับฟู ฮึบใจเย็นใจเย็นฮึบโอ้ ไอ้เหี้ย เฮ้ยเฮ้ยไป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  ไปว่ะเฮ้ยติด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 ว้ายเชี่ยลืมว้าย ว้ายโอเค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 ว้ายโอเคโอเคไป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 ใจเย็นๆเลยฟูมึงทำได้ ปืดอย่าเป็นด่าว่าไงน้องน้ำมีอะไรครับ น้ำมีอะไรครับ น้ำมาอยู่กับพี่เหรอ เออนากี่ครับตรงนี้ข้างหน้าเอ้ย เฮ้ย ไปแล้วครับ ไปแล้วครับไอ้นากิพี่ไปก่อนแล้วครับผมพี่ฟูไปแล้วครับจังหวะนี้พี่ฟูของแท้ฮะไอ้ควันนะทำตกทำเจียนเหมือนเรียนมาแต่ที่ไหนได้เรียนตกเรียนซ้ำชั้นนะนี่ฮะโอ้โหโคตรเอาโคตรเอาเต้นโชว์อาจารย์จึงจ้าอาจารย์จึงจึงอาจารย์จึงจึงอาจารย์จึงจึงอาจารย์เออจ้าอาจารย์จ้าจ้า โอ้โหสบายสบายเอาเว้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 ยไปเว้ย ไปเว้ยฟู ฟูไปเว้ย โอเคโอเคโอ้โหดูแม่งเลยล่วงไปดิสารยำเป็นสลัดผัก <laughs> ฮ่าล่วงไปดิซีโอไอชิบหายสารยำไอขอนปอนไอขอนไปรับเย็บโอเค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 เฮ้ยไอเชี่ยมาไวซะด้วย มาไวซะด้วยโอ้ยแม่งเอ้ย เฮ้ย โอ้โคตรโกงเลยพวกเวนี่มันโกงเหรอโกงพี่ฟูอย่างนั้นโอ้ กูเกลียดด่านนี้ โอ้ยโอ้ย ออมก็ได้ไอ้เหี้ยโอ้ยด่านเหี้ยนี่แบบโคตรเหี้ยเลยโคตรไม่ชอบเลยด่านเหี้ยนี่ไอซีโออีกแล้ว แบนเตะซีโอออกไม่ต้องเล่น